พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่องการเดินจงกรมไว้ในพระไตรปิฎก โดยเน้นการเจริญสติในอิริยาบถเดิน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือการพิจารณากายด้วยสติอย่างต่อเนื่อง โดยมีหลักการและอานิสงส์ที่ชัดเจน ดังนี้ หลักการเดินจงกรมตามพระพุทธเจ้า Gacchanto vā gacchāmīti pajānāti. ขณะเดินอยู่ ให้รู้ด้วยสติว่า ข้าพเจ้าเดินอยู่ เดินไปกลับในทางที่กำหนดไว้ ด้วยความสำรวมทั้งกาย วาจา และใจ สายตาควรมองไกลประมาณ 2-3 เมตร ไม่หลับตา ไม่สอดส่ายสายตา จิตจดจ่ออยู่กับอาการเคลื่อนไหวของเท้า พร้อมบริกรรม เช่น ย่างหนอ หากมีอารมณ์อื่นแทรก ให้หยุดกำหนดการเดินชั่วคราว แล้วกลับมากำหนดใหม่เมื่ออารมณ์นั้นดับไป อานิสงส์ของการเดินจงกรมจากจังกมสูตร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การเดินจงกรมมีอานิสงส์ห้าประการ เป็นผู้อดทนต่อการเดินทางไกล เป็นผู้อดทนต่อการบำเพ็ญเพียร มีอาพาธน้อย อาหารที่บริโภคย่อยได้ดี สมาธิที่เกิดจากการเดินจงกรมตั้งอยู่ได้นาน การเดินจงกรมจึงไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหว แต่เป็นการฝึกจิต ฝึกสติ และเป็นแนวทางปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำอย่างชัดเจน เพื่อการเจริญสมาธิและปัญญา